สวัสดีครับ ผมอาจารย์ พ้อกันตอนค่ำแล้วครับมื้อนี้ค่ำฝนตกพร้อม มื้อนี้ได้มีโอกาส เข้ามาบ้านนีโน่ครับ มาบ้านเซียนโน่นี่แหละครับ โดนเลยได้อาจารย์ โอ้ลืมอีกแล้วอาจารย์ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านครับไอ้ไส้น้องนุ่งคุณพ่อ <laughs> ที่ติดตามช่างต๋อยครับ อาจารย์มื้อนี้ผมว่าที่เขามาเล่น มาเบิ่งนกอันนีโน่ซุ่มไว้เป็นปีแล้วครับ อาจารย์ คือเลี้ยงไว้ นกชุดใหม่นะครับ ชุดปีไก่นี่แหละชุด ที่ว่าได้อายุแล้วก็พร้อมนะครับ ได้อายุพร้อมที่ออกฝึก พร้อมที่สิออกแอบแล้วครับ เอออาจารย์จังว่าผมพาฝนมาเลยครับ อาจารย์เนี่ยฝนลิ่นๆในบ้านผม พาฝนมา แบบว่าจังได้ล่ะ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ว่าเป็นหยังคือบ่ได้ออกตอนนกกับนีโน่โดนต่างคนต่างมีงานเฮ็ดครับนีโน่ก็ไปทำงานต่อเติมบ้านครับนำหัวหน้าเพิ่นพุ่นล่ะวันนี้เลยมาขอเบิ่งอัน นกเพิ่นให้พี่น้องได้ชมนะให้ชมซื้อได้อาจารย์ถือใจก็ยังว่ากัน <laughs> เอา
มาบ่ได้หรอกครับ
เออนีโน่ตั้งนี่ก็ได้นี่
เอา
อ่ะ
สวัสดีครับ
เออหวัดดีพี่น้องเฮาเนี่ยล่ะเอา
บอกสามกุ๊กหน่อยเลยนี่
เดี๋ยวได้อาจารย์ อันนี้ นี่โนว่าสามกุ๊กหน่อยครับสามกุ๊กอ่าโศกสีดาครับ <laughs> อย่าหัวไปล่ะหัวเห็นอย่าง อันนี้ สามกุ๊กหอยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออเดี๋ยวพี่น้องผมปลดกล้องกันก็จะให้เบิ่ง เอ้า เบิ่งทางไหนเนาะอาจารย์มันยังสิชัดเนาะกล้อง กล้องหลังเนาะอาจารย์เนาะเอากล้องหลังนี่แหละอาจารย์ เอาจ้ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนกัน ครับผมเอาเบิ่งจ่อๆครับ เพิ่นนั่นแอบฝึกจนอยู่เด้อาจารย์เนี่ย <laughs> อยู่ตัวอันบ่ดินไหมเออจะมันได้
จะเป็นได้มากสติ
ออก ตอนไปโรงเรียนล่ำน้ำพองกันเพิ่นก็เอาไป ไอ้ล่าตามล่าบักอ้างแล้วครับ
มันได้ปีกว่าแล้วเนาะ
ผม เอออายุอายุกงปีกว่าแล้วครับเนี่ย อ่าอ้างจะคว่ำก่อนนี่โน่
สี่ห้านี่แหละ
สี่หาคว่ำครับ อาจารย์ นี่แหละครับต้น
เอามันใส่ก็บ่ห่วยเสียวมันสู้กันหมดดิ
เอ่อมันจดเราเจ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาใส่เบิ่งดู
เออ ลองลองเอาใส่เบิ่งดู
มันสิคู่บ่บ่อันนี้
หอยเสียวตัว น้ำคูบเอาละพี่น้อง ที่ว่ามันออกพะเนียด เฉลยเฉลยได้ยักตัวกว่านี้เนาะ
ตัวไหน
ตัวนี้
ตัวเดียว
เออ ตัวเดียวครับเฉลยนกฝึกนี่แหละครับ เป็นสุ่มครับสุ่มครับมันนี่
มันสิสู้บ่บอกอันห่วยเสียว
อ่าสู่ว่าสู่กันแล้วแต่อารมณ์มันว่าแต่ได้เบิ่ง นก จังใดจังใดนกสามกุกกว่า
บ่คิดบ่ฝันคือกันเหรอ
อืม บรรยากาศมัน กะฝนตกสิละอาจารย์ อ่านี่นี่เออ เขาก็เขาก็
โชว์กันนะโชว์กันนะ
ฝึกฝึกแอบ เลิกพาขึ้นอีกก็ได้ ทั้งบรรยากาศมันค่ำละอาจารย์บรรยากาศมืดๆเนาะมื้อนี้ว่าสิบ่มาเฮ็ดแล้วล่ะนี่โน่ก็เฮาก็เลิกงาน ก็เลย อ่า
มันสิเอาอยู่เนี่ยผมหัวเชียว
อ่าออกออกมาอันเฮ็ด
มันลงตัวลูกพี่เดี๋ยวนี้
ห้อยเซียวนี่ ก็ถือว่าจะไอ้บ่ย้านอยู่ครับถือว่าอันนั้นอยู่ มันก็หนาวเนาะนี่โน่เนาะมันหนาวเด้อาจารย์
เอากันนะ
เอากันนะลูกพี่สั่งแล้วว่าซั่น
มันต้องบอกเจ็บเจ้าว่าหล่อมัน
เออ ก็เป็นนกทนสีแดงอาจารย์ ผมได้ยินเสียงอยู่แล้วครับเสียง เสียงทนน้อยขึ้นห้องห้องดอกอาจารย์
ตัวใด
ตัวนี้แหละตัวสามกุกนี่แหละ
เออ มันสิไปอยู่ไส
เออ ไอ้ไส้เพิ่นก็ ทักมาถามหาอยู่ว่านี่โน่คือบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตา ก็จังซี่ล่ะอาจารย์เพิ่มก็ได้ทั้งกรุงเทพก็ได้อาจารย์ที่นกได้หลายนะ เอา
มันก็คำแล้วเนาะ
เออ
คู่บ่จัดเจ้า
ว่าจะเอานกตัวนี้มาหลอกครับก็เลี้ยวเบิ่งหน้าคนโซลอเซเลียล่ะครับ <laughs> คือว่าล่ะอาจารย์ครับ โอ้แดดบ่ออกมื้อนี้ออกข้าวเดียวก็ครึ้มตก บอกว่าเถือก ว่าเป็นแต่น้ำท่วมบ่อาจารย์
รวมรวด
<laughs> เป็นได้กินมาม่าปลากระป๋องบ่ อย่าเฝ้าว่าโทเว ปีนี้ ฝนก็โอ้ยตกดีตะนายพี่น้อง ถึงหนามันแล้วว่า
ผมมันเทก็ผมอยู่อ่างมึงดู มันสูบวะ
เออฟ้ายังนั่นนั่นอยู่
มันก็นี้มันจะตีนวะลูกพี่
เจ้
อยู่อ่างนี่
เลี้ยวเลี้ยวอ่างนี่เป็นเป็นหยังก่อนเป็นเลี้ยวตันบ่
บ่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 
บ่ตัน
อยู่บ่ตัน
เออ เลี้ยวบ่ตัน
เขาว่าหอยไว้นี่ตะกี้หอยไว้หอยไว้พุ่น
อืม ก็ห้อยลบแมวจังหน่อยล่ะมันยังบ่นั่นกันมีแมวมีหยังมัน บ่ได้
ตัวนี้ว่าเที่ยวไปหอยไว้
บ่ได้อยู่นำมันมันก็คือว่าล่ะมันนั่น มันต้องระ
หางหักแล้วเนี่ย
มันต้องระวังอะอาจารย์ ทุกอย่างล่ะว่า นกตัวรักตัวหวง คือกันกับอาจารย์ล่ะทุกคนล่ะครับตัวใดฮักนั่นก็เบิ่งดีๆครับ
มันตื่นเสียงเพียงผู้เหลี่ยมที่
ก็บ่เป็นหยังดอกอาจารย์มื้อนี้ ถือว่าเขามาเบิ่งซื่อดอกอาจารย์นกทั้งหมดจักตัวก็
หลายอยู่แล้วหุ่นหอยเต็มอยู่
ได้คัดจักเที่ยบ่
คัดบ่กระสันซุ่มบ่ดีเอาหนีหมด
โอ้ตุ้มบ่ดีให้พ่อวัดนี่ โอ้ยเจ๊
โอ้ยดีดีแล้วโอ้ยจะบ่เป็นคู่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่บ่เป็น
เออเออคู่บ่คู่ก็สิคู่แล้ว เจเจ
ไอ้เหี้ย
อายก็บ่เป็นหยังดอก
โชว์กันเลยจันเจ้า
เฮ็ดสองมือซ้อนก็ได้อะไรเฮ็ดคลิปก็อยากให้มันคู่
เอาเอา
มันเป็นบรรยากาศจังซี่แต่คนก็ยังค้านเนาะนอนห่มผ้าเปิดพัดลมนอนห่มผ้าพุ่นล่ะคนก็ได้ <laughs> ตามจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนก นกที่ตัวที่สิออกได้มันจังได๋ก่อนมีฝึกเราจักตัวหรอกก่อน
นี่มีตัวนี้แหละตัวนี้
เออ ฝึกฝึกเราสองตัวแล้วมันวะ
แม่นๆยังตัวบักริ้วใหญ่อะ
เลี้ยวใหญ่ได้ขวบไป
บ่บ่เจ็ดแปดเดือนนี่แหละบ่ค่อยออกง่ายดอกตัวนี้เก็บเพื่อน
อ๋อ ต้องให้มัน แม่นมันฮอดขวบบ่บ่ทันละสู้กับออกบ่ทันได้เด้อาจารย์
แม่น
ผู้เลี้ยงสิรู้จักดอกครับว่าอันมันมันเป็นจังไดนะอาจารย์ ว่าสิออกได้บ่ออกได้ มันสู้เต็มที่ อ่า จับไปจับมาล่ะครับ อาจารย์ จับไปจับมา
โอ้ยมันอยู่
เดี๋ยวเด้ออาจารย์เอาครับผมต่อเนื่องครับอาจารย์วันนี้ อ่าว่างั้น
เขามาถามว่าขาเต้นดิ
<laughs> ว่างั้นผมยังครับ
ว่าเกี่ยวว่าสน
เสียงแทรกซ้อนครับผมยังอาจารย์ โอ
เอาบางนี้เอาบางนี้มาใส่บางดูมันคู่บ่ลูกพี่
้ ยนก กู้บ่กู้ก็ ว่าแต่หูจักว่านกกัน น้ำนีโน่นี่มีจักตัวมี ประมาณจักตัวหลายบ่ เลี้ยงมันต้องมีผลเนี่ยมันต้อง ว่ามันสิเป็นบ่อาจารย์ มันสิเป็นตัวบ่ นกได้หลายตัวเนี่ย แต่ว่าส่วนมากก็ เป็นนกอันนั้นละอาจารย์นก ข้างโคกคุณละครับตัวนี้ เออตัวนี้ไล่
เอาตัวใด
สักๆลงอยู่
ซับ มีแต่นกให้เบิ่ง
เอา
<laughs> มันบ่คู่ดอก
เออเอาอาจารย์เบิ่งซะ ผมกับ มันคำแล้วมันกับบ่จดบ่คู่ดอกอาจารย์อันนี้
เอากันนะเอากันนะ บอกนะมันสิเอาอยู่เด้
นี่มันอันปากหนักเนาะ คือว่ามันก็ถึงเวลานกเขาหั่งแล้วพี่น้อง
มันบ่มักเว้าดอกจี
เออนกเขาหั่งคำมาทั้งฝนตกโอ้ย
มันสิเอาอยู่เกะกัน
ใส่ตัวไหนตัวนี้
อืม
โอ้ตัวนี้เอา เรียงจังงัน ตื่นกล้องปันดาราไม่เถอะเดี๋ยวนี้ โอ้ย ตัวนี้ห่วยเสียวครับ นกที่ออก ออกฝึกแล้วสองตัว สองตัวห่วยเสียวนี่ได้นกไปเนาะ
บ่บ่บ่ตัวนี้บ่ทันได้ได้
ห่วยเสียวยังบ่ได้ครับแต่ว่า สามกุ๊กหอย
ได้ตัวหนึ่งเหรอ
อ่างได้ตัวหนึ่งครับ
ตัวนี้เก็บเพื่อน
เออเพิ่นว่าตัวนี้เก็บครับให้เบิ่งแต่ว่า คันมีเวลา มื้อใดที่ได้ออกตัวเพิ่นก็จะเอาไปโชว์
ว่าสิเอาออกไปเฮ็ดดอกเบี้ยล่ะเบิ่ง
เออ
มันสิผ่านบ่ตัวนี้
ว่าจะให้โชว์ทีมงาน <laughs>
<laughs> อยู่เฮียมันบ่ค่อยขันดอกนะพี่เอ้ย
โชว์ทีมงานอ่าอิหยังก็ไอ้ บึงแก่นนครนะ <laughs> ขอนแก่นนะนะเบี้ย โอ้ เบิ่งแล้วก็ บ่อันประทับใจมันใดสำหรับคลิปนี้ก็ได้แต่ว่า ใครก็บ่ได้ออกมาเฮ็ดออกอาจารย์ทุกท่านก็ได้ สภาพก็จังซี่แหละครับเนี่ย นก หลายตัวอยู่เด้ต่อได้ต่อได้ก็ได้ อ่า ต้องเบิ่งผลงานมันละอาจารย์สิด่วนสรุปบ่ได้ดอกว่าเก่งบ่เก่ง นกเอ่อต้องเรียนไปเป็นปีพุ่นละ จังสิรู้รู้เรื่อง
มันสิเอาอยู่ได้เลยนะโอเค
อ่า
ย่างกองไกวกองไกวมันก็หนาวเนาะ
อืมมันหนาวคือว่าอาจารย์บ้านผมฝนตกอาจารย์ อ่าการเบิ่งชมนกก็ประมาณนี้แหละครับเนี่ย แต่ว่า เบิ่งคนให้หัวอาหารลอยจานเนี่ยเต็มโปเต็มโปรถเนี่ยเชียร์กับพ้องกันพวกน่ะอาจารย์
บ่ฟิวบ่ฟิว
เออบ่ให้ฟิวเลยโอ้ยจะเป็นเฮียครับ เฮียสะเฮียไส้ คือว่าละว่าท่านบ่ได้อยู่น้ำมันผมอยู่น้ำนกตลอดเวลาครับอาจารย์ อ่า มีมีนกฝึก ที่ออกสองตัวครับ อ่า คันฟ้าเปิดเนี่ยก็สิพอมีโอกาสได้ไปต่ออยู่ดอกอาจารย์ทั้งโคกกระเบื้อง หรือแถววังชัย อ่า วังทัวพุ่นล่ะครับที่ เอฟ ซี มันก็ อ่าทักอ่า มาเล่นน้ำอยู่ครับ ไอ้คนที่คุณพี่เพิ่นอยู่บ้านวังทัวครับ เฮ็ดงานอยู่ฟาร์มหมูล่ะครับเพิ่นอยู่บ้านวังทัวครับ อ่าก็ได้ คุยกันครับอาจารย์ท่านหนึ่งอยู่ครับมื้อนี้ ทางซ้ำสูง เพิ่นว่าเพิ่นมีนกริ้วตันครับ เดี๋ยวจังใดผมก็สิพยายาม อ่าติดต่อให้ครับ ว่า นกริ้วตันตัวนี้มันจังใดนะอยากมีคลิปเบิ่งผู้ละอาจารย์มันยัง เป็นการยืนยัน เอาสำหรับคลิปนี้แรกนี่อาจารย์ก็ประมาณนี้เนาะครับ ขันมันบ่ชัดเจนจังใดผมมาเฮ็ดอีกก็ได้ครับมื้ออื่นนี่เอาแบบชัดเจนเลยครับว่า <laughs> เสียงมันจังใดเดี๋ยวนี้มันมีแต่ตกเกือกครับ
นี่จะอยากนอน
<laughs> มันเลยเวลาแล้วล่ะอาจารย์ก็หาที่หลับที่นอนคือคนนี่แหละนกก็ได้ บ่แม่นว่ามันสิสูงว่า <laughs> คำ ใต้ตะเกียงขันมันบ่ อ่า
เจ้าพวกจะโจกกับว่าคู่พี่
เออ ขนาดนกเก่ายังบ่คู่ครับมันนี่
เอาแค่บากกันอ่ะ
<laughs>
มันอ่ะ
สั่งคือบ่ได้ใจเนาะ <laughs> แต่มัน
ได้มากกูซะ
เออมันขายหน้าขายตา <laughs> พี่น้องอ่ะเอาอาจารย์ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายดอกคิดฮอดคิดถึงก็ บางท่านบางอาจารย์ก็ว่าคิดฮอด เซียนโน เห็นตอนนกน้ำกันคือบ่ค่อยได้มานะ ยากนะอาจารย์ความยากนี่แหละอ่า แดดออกๆอ่ายางบ่จืนบ่จือก็ดีครับไปต้อนกนี่ ที่จังใดเนาะครับอาจารย์ เอา เก็บ เอาสำหรับคลิปนี้ช่างต๋อยขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละอาจารย์ได้เบื้องหน้าเบื้องตากันอ่าสวัสดีครับนี่เนาะ
เอา ครับ มื้ออื่นจังมาเบิ่งใหม่ก็ได้ครับ
เออเอื้อนเดี๋ยวผมสิเฮ็ดไม่หรอกครับอาจารย์มื้อนี้ก็สิลงกับพี่น้อง
มันอยากนอน
น้ำจิ้มซะก่อนเนาะอาจารย์เนาะ <laughs> มันต้องไข้เครียดจังซี่แหละ